โอ้โหครูปลูกไม้สักนี่นะครูมีคอกงัวครูมีคอกไก่ครูมีบ้าน ครูไล่ตัดเลยอันไหนที่มันสามารถที่จะเอามาทำประกอบชีวิตของครูได้เนี่ยครูบ่ต้องเดินเข้าป่าไปครูก็ไปเอาไม้ครูมา ครูก็ภาคภูมิใจว่าโอ้ยกูปลูกไม้เนี่ยกูได้ใจกูแปลงบ้านหลังใหญ่เอาก็บอกเขาว่าเออถ้าสูอยากแปลงบ้านหลังใหญ่อย่างครูเนี่ย สูปลูกเลย
ผมมาทำงานแม่แจ่มเนี่ยช่วงปี สี่หก ต่อ สี่เจ็ด ก็รู้จักครูอุทิศว่าเป็นอดีตครูแล้วก็มีบทบาทในเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็คุยกันผูกคอแล้วก็ชอบแนวคิดของครูอุทิศท่านบอกว่าท่านจะปลูกต้นไม้ปลูกป่า ถึงแม้ว่าจะผิดกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆ ท่านก็บอกว่าจะปลูกนั่นนี่คือชอบแนวคิดที่รู้จักกันมา
ตอนแรกเป็นป่าโล่งเลยครับเหมือนกับดอยหัวโล้นหมดเลย ชาวบ้านมาปลูกถั่วเหลืองไง ที่นี่โล่งหมดเลยไม่ใช่เหมือนลักษณะนี้ครับ อันนี้เขาสร้างขึ้นมาใหม่ สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดน่ะครูปลูกจะพอเข้าเกือบสามสิบปีไง ครูก็เรียนรู้เรื่องการไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวปลูกหอมปลูกกะหล่ำเนี่ยนะราคามันอยู่ที่พ่อแก่หมดยังไง แล้วก็ถ้าบักขายก็เน่า มาปลูกไม้สักบ่ะ ประมาณสิบไร่ถึงสิบเอ็ดไร่ ดูแลแค่สามปีหลังจากนั้นปล่อยให้ฟ้าให้เนี่ยอินดูแลให้เพราะสามปีมันสูงท่วมหัวเลย
ได้มีโอกาสมาเห็นกับตาจากเขาหัวโล้นท่านปลูกต้นสักไว้เกือบสามสิบปีจนสภาพของธรรมชาติมันกลับคืนมาแม้แต่ผมที่ไม่ได้ทำมากับมือผมมาเห็นสภาพผมก็ยังอดภูมิใจแทนไม่ได้
อ่ะอันนี้ถือว่าใหญ่แล้วครับ ใหญ่แล้วต้นเนี้ยต้นนี้ใหญ่มากต้นนี้มอกสักหมื่นนี่ครูบะขายบะขายมันเน่า ต้นก็ยังใหญ่อยู่ <laughs> แต่ถ้าป้าเนี่ยซื้อสองหมื่นก็จะลองคิดพิจารณาดูอยู่ ต้นนี้ต้นเดียวนะฮะ ยาวประมาณสัก สามสิบเมตรอะ
เมื่อก่อนเนี่ยผิดนะครับตัดก็ไม่ได้นะครับมีมีมีแค่ไม้ซีกนิดเดียวถ้าเป็นไม้สักก็ถือว่าผิด แต่ตอนนี้ข้อกฎหมายของพรบป่าไม้มันคลายล็อกเรื่องของไม้ที่ปลูกขึ้นเองนะครับไม่ว่าไม้สักไม้ยางอะไรก็ช่างสามารถนำพิสูจน์ได้ว่าตัดมาจากต้นตอไหนนำพิสูจน์ได้ว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้ขโมยมาจากป่าธรรมชาติเรื่องต่างๆ
เวลาเราอยากทำอย่างไอ้ยะเสาเนี่ยเป็นเสาไม้ของเขาที่ครัวไปใช้คือฝาบ้านครูข้างบนไง นั่นแหละนี่นี่ฝาเนี่ยนี่นี่ไม้ของครูหมดเลยเห็นไหม
เนี่ยสำหรับไอ้ญาติพี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูงมาเนี่ยต่อต่อไปก็เป็นหลังเป็นหลังเนี่ย
เป็นหลังครับเป็นหลังแน่นอนเลยที่วางแผนไว้มีเป็นหลังเป็นหลังครับ มันเทพปลูกเองใช้เอง <laughs> ตอนแรกก็มีก็ไม้สักแต่ตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่มีไม้สักละมันกลายเป็นป่าเพราะว่าพื้นดินที่ของครูน่ะมันมีหากไม้ซึ่งเป็นไม้ป่าธรรมชาติอยู่ไงสี่ห้าสิบชนิดอยู่ในป่านะประเด็นคือป่าไม่ใช่สวนสักละ อย่างไม้กอเนี่ยครับหัวหน้าไม้กอก็ขึ้นนะครับอันนี้ไม้แดงก็ขึ้นนะครับ อันนี้ต้นไม้เหมือดครับ ต้นนี้ไม้ดงดำน่ะแล้วก็มีไม้เต็งไม้ลังอยู่ในป่าที่เห็นใบเขียวนั้นเป็นไม้ป่าหมดครับ เนี่ยผมก็เลยว่าโอ้มีความสุขว่ะ แล้วบ่ได้มาดูว่าเห็ดเห็ดคนขึ้นนี่อยู่ได้กินเห็ดแล้วก็น่ะพอแล้วแรงมาปุ๊บเนี่ย ตั้งบนดอยมันแรงไก่ป่ามาอยู่ แต่การลอกนี่ไม่ต้องอู้ปาด ถ้าปลูกที่เป็นป่าที่ไม้สักนั่นน่ะประมาณสิบถึงสิบเอ็ดไร่แต่ข้างนอกนี่คือทำแบบเกษตรแบบผสมผสานทั้งหมดตรงนี้ประมาณยี่สิบสองไร่ มีไม้ผลเนาะมีหมากมีสปะอย่างเงี้ยถ้ามีคนมาเก็บ แล้วก็มาทำเป็นมูลค่าเนี่ยมันจะเกิดหมดมีรายได้ทุกวันเลย และอันนี้คือต้นกระท้อนพันธุ์ครับอันนี้พันธุ์เป็นอีล่ากับปุยไฟครับ ลองจากกระท้อนก็มีบับไฟ ลองจากบับไฟก็มีกาแฟ อันนี้เป็นต้นตะกูยักษ์นะครับผมลองเอามาปลูกดู เพื่อนบอกว่าไม้ตะกูยักษ์เนี่ยปลูกห้าปีเต้าไม่สักสิบห้าปีอันนี้เชื่อแล้วครับ เนี่ยมาถึงสิบปี ต้นใหญ่ถึงขนาดนี้แต่ไม้สักที่เราไปดูดิกี้เขาปลูกเป็นสามสิบปี โอ้โห ครูนี่ครูนี่มีความสุขม่วนมากเลยที่เดินเข้าในป่านี่นะถามว่าภาคภูมิใจไหมโอ้โหสุดยอดเลยครูอยากจะเอาตรงนี้ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับ คนอื่นว่าถ้าเราปลูกแล้วเราตัดได้และเราสามารถจะเอาไม้ของเราเนี่ยสร้างมูลค่าได้ถ้าครูขายไม้สักครูเนี่ยมันมีประมาณสักปานต้นเนี่ยครูก็ขายต้นในหมื่นๆมันได้เท่าใดละครูก็บ่อยากคิดเป็นตัวเลขไงถ้าคนสนใจนะมาแอวเนาะ มานอนเนาะมาศึกษาดูมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยผมมีตี้มออี้ผมจะเนี่ยอย่างอี้ดีกว่าครับเนี่ยมออันจะดีกว่า เขามาแลกเปลี่ยนกันได้เพราะว่าองค์ความรู้ของครูนี่ไม่ใช่ว่าเก่งนะครับแต่ว่ามีกำกึด ตอนปลูกครั้งนั้นนี่ชาวบ้านว่าโอ้ยไอ้อูนี่มันเง่าบ่ะ <laughs> ปลูกไม้ไม้ป่ามีเปิ้ลละอีเนาะ เงาก็เงาเฮ้ยครูนี่อาจจะเป็นคนดื้อก็ได้นะคือก่อนที่เขาตัดสินใจปลูกนะพื้นที่ตรงนี้มันมีเอกสารสิทธิ์อย่างสักอย่างวันนี้ก็มันมีเอกสารสิทธิ์เพราะว่าคนสมัยก่อนนี่มันเป็นการจับจองหรอมันไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาเอกสารสิทธิ์ที่ไหนกูคิดว่า อ้าวมันมีใบอย่างก็จ้างเถอะ หาจะปลูก การตัดสินใจเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และบนพื้นฐานของความถูกต้อง ก็คิดอย่างนี้ว่าเราปลูกเราต้องตัดได้มันไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไปลักตัดไม้ป่าคือคิดว่าป่ามันเหลือน้อยไง มันเหลือน้อยแล้วเขามาสร้างป่านะมันน่าจะขอบคุณเขาด้วยซ้ำไง คนอื่นก็มา โน่นนั่นนี่จนถึงบอกว่าโอ้ยคิงปลูกแล้วคิงตัดนี่คิงไปแจ้งไขอีเนาะจะปลูกแล้วก็คิงตัดน่ะมันผิดจุดไหมอ๋อผิดก็ผิดเขาคิดอีเนาะก็เขาปลูกเขาจะไปต้องไปแจ้งไผล่ะ อ่าก็ถามเขาว่าเอออย่างสู่แปลงบ้านเนี่ยเอาทุกวันเนี่ยสู่แปลงบ้านกันทึดๆเนี่ย แล้วสู่ไปเอาไม้ที่ไหน สู่ไปเอาไม้ป่าไปใช่กะ แล้วสู่ไปแจ้งไผเนี่ยสู่เนี่ยไปเอาไม้ป่า นี่เนาะครูเนี่ยไม้ครู ครูปลูกครูตัด อ่าถ้าปลูกบัดปลูกบัดได้แล้วตัดบัดได้จะไปปลูกนี่อย่างล่ะ
ก็เป็นเรื่องคอทชนะฮะคอทชคือที่พวกนี้มันยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ทั้งที่เป็นพื้นที่ที่ทำกินมานะครับปลูกข้าวโพดปลูกกะหล่ำปลูกอะไรต่างๆแต่ณวันนี้รัฐอยากจะให้เอาต้นไม้เนี่ยครับเป็นไม้ป่าไม้อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเพื่อสร้างพื้นที่สีเขียว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ชาวบ้านยังไม่เกิดความมั่นใจว่าปลูกแล้วเนี่ย จะได้ตัดไหมจะได้ประโยชน์จากต้นไม้ที่เขาได้ดำเนินการไหมสู้ว่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวปลูกข้าวโพดปลูกกะหล่ำไปดีกว่าเพราะพื้นที่ก็ไม่หาย
บางครั้งเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันบ่เอื้อต่อ ต่อเรื่องการสร้างป่าแล้วก็ทำให้ ป่าเหลือน้อยลง คุณจะบอกว่าให้ปลูก แล้วห้ามตัดเอี่ย อยากจะถามว่าคุณอยากได้ป่าหรืออยากได้ดอยหัวโล้น ทุกวันนี้ปลูกข้าวโพดกันมาเป็นหมูสักกี่ปี ข้าวโพดก็ยังปลูกได้ตลอดเลยแต่พอจะปลูกไปแล้วคุณจะไปยับไปจับเปิ้นมันบ่ใจ มันบ่ใจบ่ใจแน่นอน
ชาวบ้านเขากลัวว่าถ้ามันเป็นป่าขึ้นมาแล้วเนี่ยกลัวว่าทางรัฐจะยึดของเขา นะเอาเอาเป็นแบบเป็นป่าที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งเอชั้นสองเอแต่ถ้าหากว่าภาครัฐ นะครับกรมป่าไม้ก็ดีกรมอุทยานก็ดีมีหลักประกันว่าเอาโอเคไม้ที่คุณปลูกนะครับทำแนวเขตให้ชัดเจนว่าคนนี้สิบไร่เนี่ย ปลูกไม้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือสี่ไร่เนี่ยมันมีอยู่ตรงไหนบ้างขึ้นทะเบียนแบบไกลๆนะฮะแต่ณวันนี้มันยังไม่มีตรงนี้ขึ้นมาก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจอันนี้คือเป็นปัญหาอุปสรรคสำคัญแล้วควรจะหาทางแนวทางแก้ไขว่าให้เกิดความมั่นใจว่า เขาทำแล้วเขาจะได้เขาทำแล้วจะไม่ถูกยึดทั้งต้นไม้ทั้งพื้นที่
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ท้าทายไงต้องแก้ นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าคุณอยากได้ป่าคุณต้องให้เป็นปลูก แล้วคุณก็ให้เป็นปลูกแล้วคุณให้เป็นตัด ทีนี้ชาวบ้านมันต้องคิดใหม่ลักษณะว่าบางคนมีที่สิบกว่าไร่เนาะปลูกมันสักห้าไร่เป็นเงินเดือนของเขาเป็นเงินบำนาญของเขาป่าก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น